สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 78 56 79 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น 108
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
10 1 10 12 20
นักเรียน ยุวกาชาดป .5 นักเรียนยุวกาชาดป .5 ที่จะไปค่าย
13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น 100 10 11เป็น 110 10 12เป็น120
นะคะที่จะไปค่ายคุณครูดวงดาวให้ไปซ้อมการแสดงนะคะ ให้ไปพร้อมกันที่ห้องครูดวงดาวด้วยค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10เป็น110 71 121 11 12
หญิงลีลาพรนามจิต
สูตรคูณเพลินเพ
132
หญิงลีลาพรนามจิตป .1/5 ให้มาที่ห้องฝ่ายบุคคลด้วยค่ะ
ลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง
เด็กหญิงลีลาพรนามจิตป 1/5 มาที่ห้องฝ่าย
ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12
บุคคลค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
144
ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
มือไปไหนเสียงปรบมือ เป็นไงบ้างคะ ไหนใครท่องสูตรคูณได้บ้าง จะมีรางวัลให้นะจะมีรางวัลให้อ่ะ สาวๆถอยไปก่อน นะ อ่ะเอาเหรียญปลุกเสกของเรามาก่อนนะคะเอาเหรียญปลุกเสกข้างล่างเรามา